เราก็มาใส่นี่เลยค่ะ ผักเสี้ยนลงไปเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะพามาทำต้มขาหมูผักเสี้ยนกันค่ะ เคยทานกันไหมคะ ถ้าไม่เคยลองมาทำทานกันดูค่ะ รสชาติจะเหมือนต้มขาหมูผักกาดดองค่ะ เพราะผักเสี้ยนจะมีความเปรี้ยวสำหรับผักเสี้ยนตัวนี้อุ๋ยก็ดองเองสำหรับวิธีการดองเอาไว้คลิปต่อไปอุ๋ยจะทำให้ดูนะคะสำหรับผักเสี้ยนเนี่ยเวลาเราซื้อเขาก็จะมาทั้งแบบก้าน เวลาทานก็ต้องรูดออกใช่ไหมแต่เนี่ยอุ๋ยดองเองอุ๋ยก็จะเอาเฉพาะใบเลยแบบนี้ นี่เลยค่ะ จะไม่มีก้านเลยนะผักเสี้ยนของอุ๋ยตัวนี้ ดองเองก็เด็ดเฉพาะใบเลยไม่เอาก้านเลยค่ะ นี่เลยนะ ใครอยากจะดองเป็น เดี๋ยวอุ๋ยจะสอนค่ะ ขาหมูสำหรับขาหมูอุ๋ยก็เอาเฉพาะเนื้อไม่เอากระดูกค่ะ ประมาณ1 กิโลนี่เลยค่ะ ขาหมู กระเทียมสำหรับกระเทียมนะอุ๋ยก็จะใช้กระเทียมจีนค่ะ12 กลีบ ปอกเปลือกเลยค่ะ พริกไทย1ช้อนโต๊ะ ให้เราตั้งน้ำจนเดือดเลยค่ะ ให้เดือดแบบนี้เลย แล้วใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยขาหมูสำหรับขาหมูก่อนที่เราจะนำมาต้ม ให้เรานำไปล้างด้วยเกลือและน้ำต้มสายชูก่อนนะคะเราจะต้มขาหมูไว้แบบนี้10 นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอเรามาเตรียมส่วนของผักเสี้ยนกันค่ะสำหรับผักเสี้ยนใครซื้อมานะ แล้วมีเป็นก้านให้เรารูดก้านออกเลยค่ะ เพราะว่าก้านเวลาเราทานเนี่ยมันก็จะแข็งทานยากนะ ให้เรารูดออกเลยค่ะ ให้เราค่ะบีบน้ำออกค่ะ เราจะไม่ล้างนะ เพราะถ้าล้างความเปรี้ยวก็จะออกไปนะ ให้เราบีบออกเลยบีบน้ำออก ถ้าเราไม่บีบน้ำออกมันก็จะเปรี้ยวเกินไป บีบแห้งๆ กระเทียมค่ะ ให้เรานำมาทุบค่ะ มันก็ใช้วิธีการกดให้เขาแค่พอแตกพอนะอย่างนี้พริกไทยค่ะ เราก็ทุบแค่พอแตกเหมือนกันค่ะ หลังจากเราต้มได้10 นาทีค่ะสังเกตดูค่ะเขามีฟองค่ะ ให้เราช้อนฟองออกเลยค่ะ เราจะใช้ไฟแรงในการต้มนะ หลังจากครบ10 นาทีนะ ช้อนฟองออกเรียบร้อยแล้ว ให้เราปิดแก๊สเลยค่ะ ให้เราค่ะนำมาเทน้ำออกเลยค่ะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เรานำน้ำสะอาดขึ้นตั้งเตาเลยค่ะ เมื่อน้ำเริ่มร้อนให้เราใส่ขาหมูที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยค่ะ และใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รอให้เดือดค่ะ หลังจากที่เราต้มจนเขาเดือดแบบนี้ค่ะ เขามีฟองนะ ให้เราช้อนฟองออกค่ะ แล้วเราก็มาใส่นี่เลยค่ะ กระเทียม แล้วเราจะต้มขาหมูของเราค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราต้มได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว เราก็มาใส่นี่เลยค่ะ ผักเสี้ยนลงไปเลย มากน้อยแล้วแต่เลยนะ ใส่เยอะก็มันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อย ค่ะ เรามาเติมซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เพื่อตัดรสนะให้มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้น นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ซุปก้อนลงไปสักหนึ่งก้อนค่ะ แล้วเราก็จะต้มจนกว่าขาหมูของเราจะนุ่มค่ะ เท่านี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยสำหรับเมนูขาหมูต้มผักเสี้ยน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ